พี่จำไม่ได้อ่ะข้อที่สามสิบนะครับเดี๋ยวมาเช็คตรงนี้ให้พี่นิดนึงก็คืออย่างตัวแรกก่อนเขาบอกว่าเอ่อความหมายอันเนี้ยผสมเรื่องเมทริกซ์เนาะก็คืออะไรบ้างเขาบอกว่า เอ เอ เนี่ยนะเมทริกซ์ของเรามีทั้งหมดเป็นอะไรนะสองคูณสองป่ะคำตอบต้องเป็นเมทริกซ์เนาะโดยที่ A B C อ่ะจะต้องมีเลขอะไรอยู่ทั้งหมดสามตัวป่ะลบหนึ่งศูนย์หนึ่งโอเคครับถ้าสุ่มเลือกเมทริกซ์หนึ่งจากเมทริกซ์จาก ไอ เอ็ม เนี่ยความน่าจะเป็นเหมือนเดิมครับงั้นพี่ขึ้นเลย พี อี เท่ากับเลยนะ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส เนาะอ่ะและพี่จะตามธรรมชาติพี่จะบอกว่าพี่ไปหา เอ็น เอส ก่อนเสมอแสดงว่ามันมีทั้งหมดกี่ช่องในการสร้างเมทริกซ์ A B C D ป่ะทั้งหมดแปลว่าลงได้เท่าไหร่ห้ามเออเขาไม่ได้บอกว่าห้ามซ้ำแสดงว่าลงได้ทั้งหมด
อืม สาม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 
ตัวสาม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 งั้นพี่เขียนก่อนแปดสิบเอ็ดเลยเหตุผลที่พี่ไม่ยอมไปตัดเลขเหตุผลเพราะว่าเราดู choice ก่อนแอบดู choice choice เป็นส่วนแปดเอ็ดหมดเลยแสดงว่าพี่จิวรู้แล้วว่าข้อเนี้ยต้องเป็นแปดสิบเอ่อส่วนเป็นแปดสิบเอ็ดโดยที่เขาไม่ตัดเลขเลยโอเคครับต่อมาเดี๋ยวเราไปอ่าน option ต่อมาโจทย์พูดอะไรอีกว่ามาโดยที่เขาบอกว่าที่จะได้เมทริกซ์ inverse อ๋อ inverse การคูณมีค่าเท่าเท่าไหร่ inverse การคูณคืออะไร inverse การคูณเหรอ inverse ในที่นี้พี่จิวจะได้ตีความว่าเป็นอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะได้ว่ามันจะต้องเป็นเขาเรียกว่าเอ่อความน่าเป็นที่ได้ inverse การคูณหมายถึงว่าได้เป็นตัวตรงข้ามกันและกันนั่นเองนะครับการที่ inverse เดี๋ยวพี่เขียนก่อน matrix M ของเราคืออะไรนะ A B C D ป่ะ
อืม
โอเคครับถ้า matrix inverse เราจำได้อยู่มันจะต้องเป็นอะไรนะหนึ่งส่วน det ป่ะอือฮึแล้วก็สลับตำแหน่งกันป่ะ
ใช่
ได้ไปแล้ว D
ดีดี
A
ลบบีสี่
B ลบ C โอเคครับและสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาคือเขาบอกว่าต้องเป็น inverse การคูณใช่ปะแต่เรามีข้อแม้ว่าอันเนี้ยเราต้องหา det ก่อน det det m ของเราคือเท่าไหร่นะ A D บวกเอ่อ A D ลบ B C ปะถูกไหม
อืม
อ่ะและการที่มันจะเป็น inverse กันได้อ่ะการที่เขาบอกว่าเอ่อแล้ว matrix จะได้ออกมาเป็น inverse แปลว่าสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาคือแปลว่าเดี๋ยวเรา inverse การคูณคำว่า inverse การคูณแปลว่า det ของเราต้องทำไมนะต้องไม่เท่ากับศูนย์ป่ะโดยที่มีมีข้อแม้อ่ะงั้นแสดงว่า det m โดยมีข้อแม้นะ det m ต้องทำไมนะไม่เท่ากับศูนย์ป่ะโอเคถึงจะได้แต่ปัญหาของพี่จิวคือแล้วมันคิดแล้วมันปวดหัวงั้นพี่ขอใช้อย่างนี้แล้วกันอันเนี้ยเรารู้แล้ว det m งั้นพี่มองเป็นเท่ากับศูนย์แล้วกันงั้นพี่ใช้อย่างนี้อลบตรงข้ามได้ไหมถ้าตรงข้ามของเราคือตรงข้ามของเราไม่เท่ากับศูนย์ใช่ไหมพี่รู้สึกว่ามันเลขมันเยอะงั้นพี่ก็คือ det m เท่ากับศูนย์ป่ะถ้าตรงข้ามไม่เท่ากับคือเท่ากับงั้นแสดงว่าแปดสิบเอ็ดพี่ลบคาไว้ก่อนแปดสิบเอ็ดพี่ลบคาไว้ก่อนงั้นแปลว่าพี่มองเป็นตรงข้ามนะอ่ะงั้นแปลว่าพี่คิดตรงนี้ครับอ่ะใช้เป็นตัวตรงข้ามนะอันนี้พี่เขียนไปก่อนตรงข้ามสิ่งที่พี่จูได้ออกมาคืออะไรตรงนี้เป็นศูนย์ป่ะ
อืม
เอ ดี ลบ บี ซี ป่ะงั้นแปลว่าพี่จูได้ว่าอะไร บี ซี เท่ากับอะไร เอ ดี ป่ะถูกไหม
อืม
งั้นการมันเท่ากันอย่างนี้แปลว่าเดี๋ยว เดี๋ยวพีไปนั่งวิเคราะห์ก่อน และเดี๋ยวเราไปนั่งแทนเลขกันก่อนว่า A เป็นอะไรบ้าง B เป็นอะไรบ้าง C เป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปค่อยๆวิเคราะห์กันเหมือนเดิม ก็คือมีเลขไล่ไล่จริงๆจังๆเลย แต่อย่าเพิ่งนะ นึกอีกกรณีหนึ่งก่อน การที่เราย้ายข้างบวกลบอย่างเงี้ย และสมมติเราย้ายข้างอีกแบบหนึ่ง ถ้าเราย้ายกลับไปมันก็จะเป็นลบได้ใช่ปะถ้าสมมติพี่จิวมองในอีกรูปแบบหนึ่ง ในมองอีกรูปแบบหนึ่ง เราจะได้ว่าไงต่อ มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งคือ ถ้าเรามองเป็นการคูณหารได้ไหมคำตอบในข้อนี้ในทางคณิตศาสตร์ถือว่าได้ ถ้าอย่างนี้แปลว่าเราจะย้ายไปบวกลบหรือคูณหารก็ได้ ถ้าย้ายไปคูณหารจะจะได้เป็นอะไร อย่างนี้ปะ
หนึ่งค่ะ
แสดงว่ามันต้องคูณกันตัดกันได้หนึ่งงั้นแปลว่าไอ้กรณีเนี้ยพี่ไม่แน่ใจว่าพี่คิดไปหรือยังอ่ะเดี๋ยวรอก่อน งั้นพี่พักไว้ก่อน งั้นพี่ขอไล่ฝั่งซ้ายก่อน งั้นตัวเริ่มต้นของเราพี่จิวจะได้ละอ่ะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปนั่งไล่แบบจริงๆจังๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวตรงนี้มีอะไรนะลบหนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ปะแป๊บนึงนะพี่ขอดูก่อนนะ มีลบหนึ่งศูนย์หนึ่งคราวนี้พี่ก็นั่งไล่แบบจริงๆจังๆเลย เริ่มครับ เอ่อลบหนึ่งศูนย์หนึ่งพี่ขอทดไว้ก่อนเนาะ โอเค เลขเรามีแค่นี้ งั้นพี่สตาร์ทที่ B ก่อน อ่ะพี่ไล่ตามตำแหน่งเลยนะครับ B ของพี่จิวคืออะไร ลบหนึ่งคูณอะไรได้บ้าง คูณแม่งทุกตัวเลย แจกเลย ลบหนึ่งศูนย์หนึ่งได้ สิ่งที่พี่จิวได้ได้เป็นอะไร ได้หนึ่งศูนย์
ศูนย์ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งปะอ่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะ
อืม
อีกฝั่งหนึ่งนะ อ่ะ พี่ไล่เหมือนเดิม งั้นแสดงว่าพี่ค่อยๆไล่เลขก่อน ตัวนี้นะ อะไรคูณกันต้องได้หนึ่งใช่ไหมผลลัพธ์ ผลลัพธ์ต้องเป็นเลขหนึ่ง งั้นแปลว่าพี่มีอะไรได้บ้าง อะไรคูณกันได้หนึ่ง
ลบหนึ่งคูณลบหนึ่ง
ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งเท่านั้นเลยปะ
ใช่
อีก มีหนึ่งหนึ่งได้ปะ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งได้นะอ่ะพี่ไล่เลขนี้เลยนะหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้ใช่ไหม
อืม
อ่ะสลับเลขกัน อ่ะมันซ้ำกัน มีแค่นี้ ถัดไปอะไรคูณกันได้ศูนย์
ลบหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อันนี้ อันนี้ง่ายเลย ลบหนึ่งคู่อะไรได้บ้าง ก็คือแป๊บนึงนะ ลบหนึ่งแป๊บนึงนะ พี่จิวเขียนอย่างนี้ก่อน ถ้าพี่ขึ้นด้วยแป๊บนึงนะ พี่ขอใช้ศูนย์ก่อน ถ้าศูนย์ตรงนี้ก็จะได้เป็นลบหนึ่งศูนย์หนึ่งถูกไหม แล้วก็ตัวต่อมากลับกัน ถ้าตรงนี้เป็นเลยนะ ตัวด้านหลัง ถ้าตัวด้านหลังกลายเป็นศูนย์ปะสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาจะเหลืออะไร ลบหนึ่งกับหนึ่งอย่างนี้ตามทันปะถ้าพี่เขียนลูกศรอย่างนี้
ครับ
ก็คืออันเนี้ยตัว อันนี้เขาเรียกว่าตัว D อันนี้คือตัว A อ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่เขียนก่อน พี่เขียนตรงนี้สองกรณี ตรงนี้เป็นห้ากรณีนะ ห้ากรณีนะ อ่ะ เพราะมีห้าตัว โอเคนะครับ ที่แตกหน่อมา ถัดมาอะไรคูณกันได้ลบหนึ่ง ลบหนึ่งกับหนึ่ง หรือหนึ่งกับลบหนึ่งได้ปะไปกลับได้อีกสองตัวปะอ่ะ อันนี้ตามทันนะ อันนี้ทันไหมพิง ทันนะ
ทันค่ะ
ทันนะ แปลว่าพี่จิวนั่งไล่ต่อ ต่อไปสตาร์ทที่ศูนย์ ไล่เหมือนเดิม ลบหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะ เรา เรานั่งไล่อย่างนี้เลย ตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่จิวได้ได้ละศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ศูนย์ปะแสดงว่าถ้าศูนย์ปุ๊บ แสดงว่าพี่จิวได้ว่าอะไร เหมือนเดิม มันก็จะได้เป็น pattern แบบนี้ ถ้าศูนย์มันก็จะคล้ายๆกับไอ้ตรงเนี้ย ที่ซ้ำกันกี่ชุด เดี๋ยวเราไปดูก่อน ห้าชุดปะตรงเอ๊ะสามชุดปะอ่ะคูณสามชุดเพราะฉะนั้นได้สิบห้าอ่ะอย่างนี้ตามทันไหม
อืมแป๊บหนึ่งนะนี่ศูนย์คูณได้ศูนย์ลบหนึ่งหนึ่งลบอันหนึ่ง
เพราะว่าศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะ
หนึ่งกับหนึ่งก็เลยเป็นสามคูณห้ากรณีเป็นสิบห้าครับ
โอเคได้แล้วนะอันนี้ได้แล้วนะโอเคต่อมาพี่จิวไล่ต่อเพราะว่ามันจะมีชุดอย่างละห้าห้าห้าต่อไปมีมีอะไรอีกอ่ะแป๊บนึงนะต่อไปเป็นเลขหนึ่งเนาะเลขหนึ่งได้เป็นลบหนึ่งศูนย์หนึ่งสิ่งที่พี่จิวได้ได้เป็น
ลบหนึ่งกับหนึ่งกับหนึ่งกับลบหนึ่ง
ตรงนี้ได้ว่าลบหนึ่งศูนย์หนึ่งถูกไหมก็จะได้ว่าถ้าลบหนึ่งก็จะมีสามารถสับที่กันได้ก็คือมีอะไรนะหนึ่งกับลบหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งกับหนึ่งป่ะเพราะฉะนั้นได้สองเนาะอ่ะอันนี้คือ
อืม
บี ดี ทั้งหมดอ่ะแล้วต่อมาถ้าศูนย์ก็ได้เป็นอีกช่อหนึ่งป่ะก็คือช่อ่
ใช
ช่อนี้อีกห้าเนาะ
อืม
ที่กลับมาแค่ตรงนี้พอโอเคหลังจากนั้นแล้วไงต่ออีกก้อนหนึ่งตรงนี้ได้หนึ่งก็คือหนึ่งหนึ่งป่ะกับอะไรนะ
ลบหนึ่งลบหนึ่ง
ลบหนึ่งเพราะฉะนั้นได้อีกเท่าไหร่สองป่ะ
อีกก็ใช่เป็นเก้า
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จิวไปนั่งนับก่อนนะตรงนี้อ่ะได้เท่าไหร่บ้างตรงนี้มีมีเท่าไหร่บ้างอ่ะลองดูก่อนตรงนี้มีเท่าไหร่นะแป๊บนึงนะอันนี้เป็นเก้า
สามสิบสอง
เก้าป่ะตรงนี้เป็นเก้าตรงนี้ก็เป็นอีกเก้าป่ะสิบแปดสามสิบสามป่ะ
ใช่
สามสิบสามกรณีสิบแปดไม่ใช่ดิเออแป๊บนึงนะอันนี้สิบห้าเออใช่สามสิบสามกรณีโอเคครับอ่ะทั้งหมดนี้คือสามสิบสามกรณีละถัดมาเดี๋ยวเราไปลองดูก่อนว่าเลขไอ้พวกเนี้ยหรือจะเป็นอีกกรณีหนึ่งได้แต่พี่ว่ามันก็น่าจะอันนี้อันนี้พี่เขียนไว้ก่อนสามสิบสามเนาะแต่หรือใครจะใช้เป็น A B ลบอันนี้ก็ได้ได้เหมือนกันถ้าคิดออกมาปุ๊บอ่ะแต่ไม่รู้นะเลขมันจะเท่ากันไหมเมื่อกี้พี่ไล่ A D ก่อนเออเมื่อกี้พี่ไล่ B C ก่อนใช่ปะ
อืม
โหอันนี้แม่งไล่ยากว่ะพี่ก็คิดว่ามันน่าจะซับแป๊บนึง
แต่ถ้าย้ายไปมันก็ต้องเท่ากันอยู่ดี
มันมันก็ต้องเท่ากัน
ถ้าหารกันได้หนึ่ง
ใช่ใช่มันก็จะเท่ากันอยู่ดีถูกต้องเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ดูนะเช่นถ้าสมมุติพี่บอกว่าเอ่อพี่เอาเป็นหนึ่งหนึ่งนะอ่า D D คู่อะไรบ้างอ่าเดี๋ยวไปดูตัวโซนนะลบหนึ่งศูนย์หนึ่งนะสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาตรงนี้จะได้เป็นอะไรลบหนึ่งศูนย์แล้วก็อะไรนะ
หนึ่ง
หนึ่งปะอ่ะแสดงว่าในตัวอ่าแป๊บนึงนะอันนี้พี่เขียนก่อนว่าตัวเศษแล้วกัน ต่อไปเป็นฝั่งส่วนนะ อ่ะฝั่งส่วนของพี่จิวได้ว่าอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวไปดู ถ้าฝั่งส่วนของพี่ได้ว่าอะไร อ่ะอะไรอะไรถึงจะตัดทำให้มันได้หนึ่งนะ มันก็มันก็มันก็คือย้ายข้างกลับไปนั่นแหละ
ต้องเป็นลบหนึ่ง
มันก็คือการย้ายข้างกลับไปนั่นแหละ B B C อะไรได้ลบหนึ่ง ก็คือมันจะไล่เหมือนเมื่อกี้ มันก็คือคล้ายๆกับด้านล่าง ตามทันนะ
ค่ะ
โอเค งั้นพี่ไม่เขียนนะ เพราะฉะนั้นคล้ายๆกับด้านล่าง สิ่งที่พี่จิวได้ออกมาก็ก็คือใครจะทำแบบไหนก็ได้หมดนะครับ แต่พี่คิดว่าไอ้วิธีด้านล่างง่ายกว่า เพราะฉะนั้นได้สามสิบสามวิธีก็ไปนั่งลบออก ได้อะไรสี่สิบแปดปะแป๊บนึงนะห้าสิบเอ็ดโอเคสี่สิบแปดตอบข้อสี่ครับ ทันไหมอ่ะลองส่วนแปดสิบเอ็ดครับ จบเรียบร้อย ความยากคือการไล่กรณี เราจะรู้ว่า pattern เวลาไล่ไล่ยังไง แค่นั้นเองนะครับ